ສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ້ ກໍຍິນດີທຸກໆທ່ານເນາະ ເຂົ້າສູ່ຊ່ອງบ่าวแอร์ช้ยบุรีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็ได้เดินทางมากับทีมงานอ้ายเฮาพี่น้องเนาะ <coughs> มากันห้าเอ้ยสี่คนมื้อนี้เนาะ ก็มาหาน้องธงแน่แล้วก็สิแวะเข้าไปหาน้องเดือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิไปหาน้องเดือนอยู่โรงเรียนมขเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่สวรรค์พุ่นละ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญจากทางบาลาพาเพิ่นเนาะได้ส่งเงินมาให้น้องเพิ่นไปใช้หนี้ใช้สินพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปสบายดีเพิ่นพ่อเนาะ <coughs> สบายดีบ่โอ
สบายดีพี่น้องสบายดี
โอ้ไปเฮามาหยังมื้อนี้นะ
สบายดีเนาะ
หลักๆก็ว่าสิมานั้น มาหาน้องธงว่าสิเฮ็ดเรื่อง YouTube ให้มันสมบูรณ์กว่านั้น
โอ้
เพราะว่าคนติดตามขึ้นสูงเด้
แม่นๆๆ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิมีไผบ่หวังดีหรือบ่หวังดีสิแฮกหั้นนะ
น้องธงคนสู่ชีวิต
เพื่อสิสร้างมาได้เด้
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างก็มีภารกิจอีกอยู่ก็หลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าติดตามนำกัน ทีมงานพวกเรา
อ๋อ
ซุมเฮานะสู้ๆเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
เอาเลยได้นี่
อืมโอเคเอาสบายดีก่อน
อ้าวโอเคพี่น้องโอเคเบาเอ้ยดิมาฮอดน้องธงแล้วกินนี่ไปเบิ่งดินเราได้บ่เคยเห็นนะเฮาบ่เคยเห็น
อ๋อ
ดินเจ้ากว้างอะไรไปเห็นแล้ว
โดย
ซ้ำสิปลูกเฮือนนี่พี่น้องเอ้ยประมาณสองหลังก็ได้คันหลังบ่ใหญ่ปานใดได้แต่ว่าคันเฮาปลูกหลายๆก็บ่มีเดินเฮือนเนาะ
โดย
ดินเจ้านี่สถานที่นี่มันสิงามงามหม้องว่าไฟสายไฟน่ะมันสี่สาย
โดย
ปกตินี่เขาคันเขาใส่สามสายสองสายนี่เขาจ้างเขาดึงให้มันสี่สายอีกก็บ่ง่ายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะเป็นจังไดเขาเบิ่งอยู่บ่ YouTube น่ะมีคนติดตามจักคนแล้ว
โดย ก็ประมาณ100ปลายนะ
โอ้พันปลาย
มา
นี่พันปลาย
พู้
พันแล้วเดี๋ยวนี้
แล้ว
พัน
เอ้ยเบิ่ง
แม่น
อ๋อ
จับมาให้เบิ่ง
เอามาให้เว้าดิเบิ่งให้
ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
บ่ธรรมดาคนฮอด
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คนติดตามน้องธงนี่ถือว่าขึ้นไวอีหลีพี่น้อง2,000เอ้ย1,220คน ภายใน4มื้อได้นี่นะ
ขนาดไปลงคลิปเลยเนาะ
ลงจะคลิปได้นี่
คลิปหนึงเนาะ
โดย
โอ้เอาน้องบ่ได้ลงอีกบ่ได้
คลิปหนึ่ง
บ่ได้เอาลง
โอ้คือบ่ลงอีกเนาะ
ก็ยังบ่มีเวลา
เบิ่งเด้อ
โอ
ลง
ข้อยสิบ้อกวันที่
อันเน็ตได้สบ่ได้ท่านได้สมัครซ้ำ
มาแล้ว
โอ้
เออพี่น้อง
เอาน้องธงไปไสมาก่อนมื้อนี้
มาแต่ห้าง
เออ
มาแต่ฮ้าน
มาแต่ร้านค้า
อ๋อแสดงว่ามันยังบ่อัปเดต ถ้าอัปเดตแล้วนี่มันสิถ่ายดอยสดได้เนาะผ่านคน
แม่นๆถ้ามันผ่านโอเคเพิ่นก็คุยโทรศัพท์แล้วแล้วไว้น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่
โอเค เพื่ออิหยังเพื่อเจ้าพร้อมแล้ว มันจังกู้ง่าย
จากฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทาง
แน่นอนเนาะ
มา
น้องเพิ่นพ่อน้องเนาะ
ยืนยันเบอร์ให้ก่อน
60 นาทีหนึ่ง
เอากดแล้ว
ใช้จอมันคือบ่ขึ้นน่ะ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง
ใส่เบิ่งให้เบิ่งหน่อย
นั่งเบิ่งว่าโอดิเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าไสก็
ให้สิถ่ายเอาส่ง
บ่ได้เข้าไปสอบถามน้องเพิ่นดอกเพราะว่าย้านน้องเพิ่นก็เมื่อย
ถ่ายรูปมาบ่
ให้ว่าโอดิจัดการเกี่ยวกับช่อง YouTube ของน้องเพิ่น
นี่ ถ่ายเอาไปโปรโมทช่วยกัน
อัน
โอเค
บ่าวโอ
โดย
อันเอาช่องน้องเพิ่นมาให้ อัน FC ว่าไสนะโดยก็ติดตามน้องเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ไปแล้ว เฮ็ดเฮือนอะไร12เสาก็ได้เฮือนเจ้าเคยเห็น
โดย
โอ้หลังใหญ่ที่น่ะ
ยังบ่รู้คือสิใหญ่เติบ
<laughs> ใหญ่เลยเนาะ12เสาโอ้บ่น้อย
12 เสา
ใหญ่ดีหั้งอยู่ที่เพิ่นสิเฮ็ดแบบหน้าแคบหน้ากว้างหั้นแหละเนาะ ถ้าเพิ่นตั้งอยู่แคบแบบ เสามันใกล้กันก็บ่ใหญ่ปานใด ถ้าเพิ่นตั้งห่างๆก็
คันสิตั้งห่างแท้เสาเฮือน
ยันอยู่4เมตรมันได้4 เมตรพุ่นใดแม่น
4 เมตรบ่
ถ้าเพิ่นว่าเอาจัก2เมตร5หรือว่า3เมตรก็มันก็สิแคบลง แล้วแต่ผู้มักหั้นนะ
อ๋อตั้งคันเราตั้งใหญ่หลายก็บ่ดีเด้อเฮือน
แม่นมันก็สิเอน แล้วก็เผลอๆก็ บ่ทนแล้วก็เพพัง <laughs>
แม่นเราต้องตั้งจอมกันแน่ก็ดี
เพิ่นก็สิกะเองของเพิ่นสร้างเพิ่นดอกเนาะ นี่เราก็เว้าบ่ได้
คนติดตาม
โอ้คนติดตามหลายดีเนาะ
ชั่วโมงน่ะ100ชั่วโมง เฮาลงคลิป2นาทีนะ
อืม
โอ้
อ๋อ
เฮาเฮ็ดปีหนึ่งเฮาได้100ชั่วโมง
น้อง หมู
ของบ่แอยัง2เดือนเนาะยังผ่าน2เดือนปลาย เพิ่นสิผ่านได้
เออผมก่อนเฮาสินั่น
น้องเพิ่นก็บ่มีเวลาลงโอ้คันน้องเรามีเวลาลงนี่
ยืนยันเบอร์
คือสิ
สิยืนยันเบอร์ไว้ก่อนแปลว่า
ผ่านง่ายผ่านไว
คันเป็นอะไรกับไผกู้ก็ได้นะเบอร์ มันกู้ง่ายกว่าที่ว่า คันเรายืนยันไว้แล้วคันเราบ่ทันยืนยันแล้วมันกู้บ่ได้
เอาบ่าวโอเจ้าคือบ่ติดไมค์
กู้เลย
สิได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยิน
ได้ยินบ่
เออได้ยินน้อยหนึ่ง
โอ้
โอเค อันนั้นไว้แล้ว
ไปถามมันน้องนะกินข้าวกินน้ำเนาะบ่ลงหน่อยลืมชื่อเลย
ลง โอ้ไปลืมเนี่ย
ฮะกินข้าวกินน้ำบ่บ่ทง
โดย
โอ้
ข้าวเที่ยงนี่ยังบ่ได้กิน
โอ้
เออแม่นเนาะใกล้สิเที่ยงแล้ว11โมงกว่าแล้ว
โอ้ย12โมงปลายแล้ว
12โมงแล้วบ่ฮอดไวอะดิ
แม่น
เจ้าไป
บ่ได้ซื้อแนวกินไว้ให้น้องแล้วซ้ำเนาะซื้อขนมบ่ได้ก็ได้
ก็ยังชื่ออันนะ
โอ้ยช่วงนี้ให้เราลดหุ่นแน่มีแต่แบบ
<laughs>
<laughs> แม่นบ่
บ่แหล้วเนาะ
ช่วงนี้เรา กินของดีๆ
ลดหุ่นก็ต่างหากเวลากินข้าวก็ต่างหากแหละเนาะ
ให้เราลดหุ่นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ยืนตัวใดยืนยันตัวใดวะ
<laughs> น้องเราบ่นั่นดอกได้ออกกำลังกายทุกมื้อ
เพื่อนเป็นบ่ เมื่อนั้นเขายืนยันอยู่นะ ของ อ้ายเขานะ
ยืนยันอันใดอีกเบิ่งหันมาเบิ่งดู
ยืนยันเบอร์เด้เขาเข้าตัวใดวะ รู้ปะ
ยืนยันเบอร์
มันต้องยืนยันสองขั้นตอนแน่บ่แม่นบ่
บ่ยืนยันเบอร์ก่อนเอาเบอร์แบบว่าเขาเอาเบอร์ฟังลงก่อนเด้
ใช้เบิ่งจะหันมาเบิ่ง
โอ้
เอ๊
เดมันยังยืนยันสองขั้นตอนเนี่ยเออกดเข้าไปแล้วตอนนั้นนะ
ยืนยันสองขั้นตอน เห็นบ่วะ
แม่น
ตัวนี้นะมันต่างหากเราบ่ได้จะยืนยันตัวนี้
เอา <coughs> เฮาใส่รหัสปุ๊บแล้วมันก็ให้ใส่เบอร์โทรได้อยู่หั่นน่ะ
ยืนยัน เห็นบ่
เออเฮาเฮ็ดได้น้องไอ้ สายใหม่มื้อนั้นก็แบบนี้นะ แล้วก็จบสมบูรณ์นะ
จังหวะเนาะ รหัสเฮาอยู่เฮือนเจ้าผู้ใดเนาะ
โดย
เจ้าจดไว้เนี่ยเนาะ
โดย
เออน้องเราจดไว้อยู่บ่ย้าน
ไปเอาเนี่ยได้บ่หรือเฮาย่างไปพูดเลยก็ได้
บ่เป็นหยัง
บ่เอาอยู่นี่
บ่ให้น้องเราเอามาให้ง่ายกว่า
เอามา
อ่ะโอเคเพิ่นเอารหัสมาเรียบร้อยเนาะ ก็เพื่ออนาคตของน้องเนาะเพื่ออนาคตของน้องเพื่อเฮือนชานแล้วก็ น้องไปถ่ายคงถ่ายคลิปมันก็ยังบ่สายเนาะอย่างน้อยก็เป็นอาชีพเสริมเผลอๆเราก็สิเป็น
ยูทูบเบอร์
บ่าวธง ยูทูบเบอร์เอาง่ายๆก็ เฮาก็บ่ได้พาดพิงบ่าวบัวไลเด้เนาะ เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็ยังดังเด้บ่าวบัวไลเคยรู้จักบ่าวบัวไลบ่อันน้องธง รู้จักเนาะเน็ตไอดอลเฮาเด้ที่ว่าเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินนั่นน่ะกินตำบักหุ่งตกกกมันไหม้นะ
<laughs>
<laughs> เราเฮ็ดนั่นเด้นะ
ซุมื้อนี้กินอิหยังเนาะ กินจุ่มบ่เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
กินจุ่มพวก
อิหยังเนาะเพิ่นเอิ้นเออซอยจุ
ซอยจุซอยจุ ซอยจุนะบัดนี้นะ
ซอยจุกินอยู่ ลุ่มหางแตนดอก
แม่นทั้งแตน
เกือบแตนตอด <laughs> โอ้ใจดีเราอะ
ทั้งแตนทั้งต่ออิหยังบัดนี้นะ แต่ว่าน้องธงก็แบบ หาขุดกระปงกระปูอิหยังก็คือสิบ่มีแล้วแถวนี้เนาะน้องธงใส่เบ็ดกบบ่แถวนี้นะเคยใช้อยู่บ่
โอ้ยน้อง เราเฮ็ดทานแฮ่งคัก
กบก็ มันบ่ค่อยมีดอก
บ่ค่อยมีบ่แถวนี้นะ
โดย
เออ แม่นขนาดมาถ่ายกันอยู่เลยนะฮะ
<laughs>
อืม
เจ้าถ่ายหยุดถ่ายแล้วบ่
ยัง
ยังบ่หยุดบ่
ยังเจ้าสิเอารหัสบ่
เออข้อยสิเอาโทรศัพท์เจ้ามาถ่ายรูปมันนี่ไว้ก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเค
รูปเบอร์แล้วนี่ ข้อยบ่จื้อ เอามาถ่ายไปก่อนถ่ายกันเล็กไว้
โอเคพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้เข้ามาทางน้องธง เพิ่นก็ได้ไปเบิ่งที่เบิ่งทาง เพิ่นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ก็สิมอบนมและก็ซอยเพิ่นแพ็คหนึ่งเนาะ โดยให้เพิ่นมีกำลังเหื่อกำลังแฮงเนาะ เฮ็ด ตอนนี้เฮ็ดถ่านบ่ หรือเจ้าเฮ็ดหยังซุมื้อนี้นะ?
ก็ว่าสิเฮ็ดถ่านอยู่
เฮ็ดถ่านเนาะ เอา โอเค มื้อนี้ก็ขอบใจเจ้าหลายๆเนาะ ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเช่นกันเด้อเนาะ ก็โอเค ขอบใจ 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 สบายดี สบายดีเนาะ สบายดี